สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมก็จะพามาทำหุ่นไล่กานะครับผมตั้งชื่อหุ่นไล่กาตัวนี้ชื่อว่าโจเซฟนะครับ พอดีช่วงที่ผมทำนั้นเป็นช่วงที่ข้าวออกรวงพอดีเลยคิดหา ทำหุ่นไล่กาเพื่อที่จะมาไล่นกไล่กานะครับขั้นตอนแรกเราก็ไปหาวัตถุดิบก่อนเลยนะครับก็คือจักรยานเก่านะครับกับโช้คมอเตอร์ไซค์นะครับ พอได้วัตถุดิบมาแล้ว เราก็มาตัดคอจักรยานออกนะครับเอาแค่คอนะครับกับแฮนด์ครับผม นี่นะครับ ตัดออก นี่นะครับพอตัดออกแล้วลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็มาวาดแบบเล่นๆนะฮะดูออกไหมครับ วาดการ์ตูนเล่นๆนะครับ เราก็เชื่อมใส่นะครับก็จะได้เป็นแบบนี้นะฮะ เวลาสายเวลาโยกอะไรมันก็จะเหมือนตุ๊กตาล้มลุกนะครับผม แต่จริงๆแล้วฐานน่าจะต้องทำให้มันกว้างกว่านี้นะครับ ครับ อันนี้ก็ ลองทำเป็นตัวหุ่นนะครับโดยใช้ท่อ PVC นะครับแต่ว่า ก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ดูลักษณะก็ยังไม่เหมือนคนนะครับ ครับส่วนหัวก็ใช้เป็น ขวดโหลนะครับ เป็นขวดโหลสวมเข้าไปในท่อ PVC เฉยๆนะครับ อันนี้คือเวอร์ชั่นแรกนะครับที่ทดลองทำนะครับหุ่น หลังจากนั้นผมก็ลองเอาเสื้อกับหมวกมาใส่มันก็ พอได้นะฮะ คล้ายๆ พอได้อยู่นะ <laughs> นี่ครับ พอลมมาเขาก็เริ่มจะบินนะฮะ นี่ครับก็จะหมุนได้นะครับเพราะว่าคอจักรยานก็จะมีลูกปืนนะครับ นี่มองไกลๆก็จะคล้ายๆกับคนยืนปั่นจักรยานอะไรเงี้ยฮะ นี่ครับ นี่ฮะเหมือนคนยืนเลย พอลมมาอย่างเงี้ยเขาก็จะ เหมือน บินนะครับเหมือนแม่มดอะไรประมาณเนี้ย ก็ผมก็ดู ฝรั่งนะครับเขาทำดูคลิปจากต่างประเทศนะครับก็เลย มาทดลองทำของเราเองนะครับนี่ฮะ ลักษณะเขาจะบินแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าช่วงที่ผมทำเนี่ย นกหายหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนกหรือ ช่วงกลางคืนคนที่มาใส่เบ็ดใส่อะไรก็ เรียกว่าไม่เหลืออะไรฮะที่นาผมเงียบเลยคนก็ไม่กล้าเข้า เรียกได้ว่ามันไล่ได้ทั้งนกทั้งคนเลย นี่นะครับ ลักษณะของเขา หลังจากนั้นนะครับผมก็พัฒนานะครับโดย เป็นเวอร์ชั่น2นะครับโดยใส่หุ่นเข้าไปนะครับโดยใช้ถัง แล้วก็ขวดโหลแล้วก็ขวดโค้กนะครับโดยใช้โครงเป็น เหล็กเส้นนะครับ แล้วก็มีถุงมือและเริ่มมีนิ้วแล้วนะครับ นี่นะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนนิ้วนะครับผมใช้เป็นสายยางนะครับ นิ้ว 5 นิ้วก็ตัด 5 นิ้ว แล้วก็ ตัดข้อให้มันนะครับ เพราะว่าเวลางอนิ้วอะไรก็จะได้งอง่ายๆนะครับ นี่ครับ ส่วน หาอะไรก็ได้นะครับ สวมใส่เข้าไปในถุงมืออย่างเช่นฟางอะไรเงี้ยครับ ให้ดูมือมันหนาๆแล้วก็เอาเส้นลวดนะครับ มัดยึดใส่กัน นี่นะครับ ลักษณะก็จะเป็น มีเนื้อมีนวลขึ้นมานะครับ ก็ คล้ายๆคนขึ้นมาเยอะเลยครับ นี่เวอร์ชันนี้จะ รู้สึกว่าจะคล้ายๆหุ่นยนต์นะครับผม เพราะว่ายังไม่ได้ใส่หน้ากากอะไรให้เขานี่นะครับ นี่ครับลักษณะที่เอาลวดนะครับ ส่วนมากใช้วัสดุ ของเก่าหมดเลยนะครับ ไม่มีวัสดุใหม่นะครับ นี่ครับพาน้องเต้นหน่อยนี่ ช่วงฐานนี่ก็ต้องพัฒนาอีกสักหน่อยนะครับ ถ้าได้เป็น พวกสปริงโช้คใหญ่ๆอะไรเงี้ย สปริงของรถ6ล้อรถ10ล้ออะไรเนี่ยก็จะดีนะครับ นี่ฮะ เวลาโยกเขาก็จะคล้ายๆตุ๊กตาลมลุก ลมมาอะไรเงี้ยครับนี่ครับ นี่ครับก็ดูเพลินๆนะครับผม หลังจากนั้น ผมก็เอาไปตั้งนะครับ ตอนนี้อัพเวอร์ชันนะครับ โดย หาหน้ากากมาใส่ให้เขานะครับ ก็จะคล้ายๆคนขึ้นมาเยอะเลยดูฮะ เนี่ยครับ <laughs> ดูนะครับ ลักษณะเวลาที่โดนลมแรงๆจะเป็นยังไง นะครับ เขาก็จะเริ่มบินนะครับผม <laughs> ก็จะเคลื่อนไหวได้นะครับผม โดยที่ตัวเขาก็จะโยกได้ ส่วนสปริงแท่นเขาก็จะ เด้งขึ้นเด้งลงได้นี่ฮะ พอลมแรงนะครับ นี่ ก็ หลายคนบอกว่า น่ากลัวนะครับ แต่ผมว่ามันน่ารักนะโจเซฟเนี่ย <laughs> นี่ครับลักษณะหน้าตาเขา หล่อขึ้นเยอะเลยครับ แต่ตอนนี้หน้าใสอยู่ หลังจากนั้นก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับเรียกร้องให้ ติดตั้งระบบไฟให้กับโจเซฟหน่อยนะครับ ผมก็ได้ ระบบไฟที่เป็นโซลาร์เซลล์เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ มันก็จะเปิดตอนกลางคืนตอนกลางวันมันก็จะปิดเองนะครับ ชุดนี้อยู่ประมาณ 70-80 บาทนะครับ มีอันนี้แหละครับที่เป็นอุปกรณ์ใหม่ ที่สุดในตัวโจเซฟ นอกนั้นนี่เป็นของเก่าของจากร้านรับซื้อของเก่านะครับ ซื้อมา เนี่ยครับ พอติดตั้งหลอดไฟเสร็จก็ เขียนคิ้วให้โจเซฟซะหน่อยนะครับ พอทดลองเปิดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หน้าเขาก็จะสว่างขึ้นนะครับ ดูมีออร่านะฮะ นี่ครับ ดูหล่อขึ้นเยอะเลยครับผม ถ่ายตอนกลางคืนนะครับเนี่ย หน้าเขาจะสว่างสะท้อนแสงลอยเลยเนี่ยครับ เดี๋ยวมาดู
โอเค เราจะพามาเยี่ยมโจเซฟนะครับผม สวัสดีโจเซฟ ของจริงจะแบบสว่างมากเลยนะครับ หัวเขาจะแบบ สีสว่างมากเลย เราก็ติดโซลาร์เซลล์ไว้บนหัวเขานะครับ พอเวลา ตอนเช้ากลางวันนะครับ เขาก็ หน้าเขาก็จะไฟจะดับนะฮะ เดี๋ยวเราลองเปิดไฟดู นี่โจเซฟ วันนี้ก็ เติมหนวดเติมคิ้วให้โจเซฟนะครับผม เหมือนหันมองตามเลยเว้ย นี่ข้างหลังเขาก็คล้ายๆกับหุ่นยนต์เลย มีแสง
โอเคครับ เป็นอันว่าเสร็จนะครับสำหรับโจเซฟนะครับ ถ้าไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ